สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ ดูเราเรื่อยๆ แล้วเราจะสุขเราจะสวยเพราะ
อะไรขึ้นยังไงฮะทำไมถึงมีปัญหา แพทย์วินิจฉัยเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะใช่ คือ ไปหาคุณหมอประมาณเดือนกันยา55ค่ะ
กันยาปีที่แล้ว
ค่ะแต่เรารู้สึกว่าก่อนเป็นเนี่ยเราจะยืนแล้ว
ครับ
ขาข้างซ้ายเราจะชา ชาเราก็ทุบทุบทุบ ถ้าทุบมันก็หายบรรเทาไปเฉย
คือยืนแล้วชาวันหนึ่งยืนขายอาหารกี่ชั่วโมงฮะ
ๆใช่ ตั้งแต่ตี 3ถึงบ่าย 2ค่ะ
ฮะ ตีสามถึงบ่ายสอง
คือ ใช่ใช่ใช่
ตีสามนี่คือเตรียมด้วย
ใช่ค่ะ
เริ่มขาย6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
ทำอย่างนี้มากี่ปีฮะ
4 ปีค่ะ
แค่4 ปีเอง
แค่ 4 ปี
ก่อนหน้านี้เคยประสบอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรฮะ
ไม่ค่ะไม่แข็งแรงดี
แข็งแรงดี
ค่ะ
มีบุตรหรือยังครับ
สองคนค่ะ
มีบุตร2 คน เออาจารย์ครับ <laughs> อย่างนี้ มันจะมีสาเหตุอย่างอื่นไหมฮะ
คิดว่าการที่ยืน
นานๆ
อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเพราะว่าเข่ามันจะรับน้ำหนักตัวเอาไว้
ใช่ค่ะใช่คุณหมอวินิจฉัยอย่างนั้นเหมือนกัน
อันเนี้ย มันทำให้เกิดการเสื่อมได้ และอีกอย่างหนึ่งคือผู้หญิงอายุ30ขึ้นเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
การสร้างเนี่ยมันจะเริ่มลดน้อยลงละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การสลายมันมีเยอะกว่า
แต่นี้ค่อนข้างเร็วนะฮะ
เป็นไปได้ค่ะ
ออกเป็นไปได้
เป็นไปได้ค่ะ
ผมถามนิดนึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีญาติทาง
ในบางคน
อ่า
ผู้ใหญ่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองด้วยไหม มีไหม
ทางคุณพ่อจะเป็นพวกเกาต์ค่ะ
อืม ครับ
อ๋
ใช่
กรรมพันธุ์เรา
อถ้าสอบประวัติแล้วคุณพ่อเป็นเกาต์
เป็นเกาต์ ค่ะใช่
แต่ตัวของคุณธีรดาไม่เป็นไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามีอาชีพที่จะต้องยืนตลอด
ไม่เป็นค่ะยังไม่ ใช่ค่ะ
อ่ะไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเป็น
เข่าเสื่อม
เข่าเสื่อมสองข้างหรือข้างเดียวฮะ
ข้างซ้ายข้างเดียวค่ะ
ข้างซ้ายข้างเดียวเอ็กซเรย์ดูแล้ว
ค่ะใช่คือว่าไม่มีหมอนรองกระดูก
ไม่มีหมอนรองกระดูกเลยปกติกระดูกอย่างที่อาจารย์นำไพอธิบายเสมอนะฮะมันจะมีสองท่อนบนล่างตรงระหว่างหัวเข่าถูกไหมฮะอาจารย์และที่เราเรียกหมอนรองกระดูกก็คือมันจะ เอาไว้รองไอ้ไม่ให้กระดูกสองท่อนเนี่ยมันชนกันแต่ของคุณธีรดานี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ ไม
คือกระดูกติดกันแล้ว
่มีแม้กระทั่งแบบบางๆอะไรไม่
ไม่มีค่ะข้างซ้ายไม่มี เอาข้างขวากับข้างซ้ายมาเปรียบกันคือ
อือฮะ
เห็นชัดเจนมากว่าข้างซ้ายไม่มี
ใจหายเลยสิ
ใจหาย
คือในกรณีนี้นะฮะ
ครับ
ผมเข้าใจว่า เนื่องจากมันสืบทอด มาจาก ทางกรรมพันธุ์
ค่ะ
อืม
ก็เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง ซึ่งอาการมันสืบทอดกันอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการแพ้ภูมิตัวเองก็คือว่ามีการหลั่งสารของเม็ดเลือดขาวมากเกินไป จนกระทั่งมันไปโจมตีตัวเราเองนะครับ
อ๋อ อืม
กรณีของคุณเนี่ย ก็คือมีการหลั่งสาร พวกนี้เยอะไปตั้งแต่เด็ก
ครับ
แล้วมันก็ไปทำร้ายตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่อยๆสะสมไปจนกระทั่ง30เศษมันก็ไปหมดแล้วนะครับตลอดเวลาเนี่ยมันก็คือมีการหลั่งสารของ
มันค่อยๆสะสมไป
TNF alpha
ครับ
interleukin 6 interleukin 17 เยอะเกินไปตลอดเวลา
อืม 17 อ่าฮะ
แล้วมันก็ไปทำลายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งปั๊บไอ้ที่ เสื่อมอยู่เรื่อยๆมันก็เสื่อมจนกระทั่งหมดไปเลย
ซึ่งกรณีอาจจะเกิดที่อื่นด้วย
แล้วมันก็ ใช่ครับใช่ครับเป็นไปได้ครับ
อืม
มันเกิดที่อื่นด้วยแต่ไอ้ส่วนที่มันจะเกิดก่อนก็คือส่วนที่ลดน้ำหนักอ่ะมีการกระทบกันตลอดเวลาก็คือเข่านี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น
เออ
ตอนนี้พออายุ30เศษมันจะไม่กลับมาสร้างอีกแล้วแหละ
ครับ
ยกเว้นว่าเราต้องไปกระตุ้นการสร้าง
อืม
นะฮะการสร้างโดยใช้ โดยช่วยนะครับ
อ่าฮะ
การใช้ไอ้ที่เราใส่ไอ้หมอนรองเข้าไปมันก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ
หมอนเทียมด้วย อืม
แต่ว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายเยอะเราก็อาจจะลังเลใจนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ผมยังไม่ทราบว่าหายได้ยังไง
จริงๆแล้วเคยไปตรวจสุขภาพป่ะฮะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยตรวจด้วย
สุขภาพประจำปีไม่เคย
อาจจะ มีอาการอยู่ในตัวด้วยไหมฮะเป็นแพ้ภูมิ
มันเป็นอาการอย่างนี้คือ autoimmune อยู่แล้ว
เออ
ครับ
ฮะแสดงว่าแต่เจ้าตัวไม่เคยตรวจเพราะไม่รู้
ข้อเข่าอักเสบข้อเข่าเสื่อมนี่คือ autoimmune
อืม
โรคหนึ่ง
นะฮะเสร็จแล้วใครแนะนำให้รู้จักกับบิมครับ
ก็ คือว่าจันทร์ถึงศุกร์นี้เราจะพอถึงวันศุกร์เนี่ยจะไม่ไหวแล้ว จะเริ่มล้าเริ่มเหนื่อยเริ่มอยากนวด
อืม
คือว่า เส้นตึงหมดเลยข้างซ้ายเหมือนจะดึงกันนะตาเตอไปหมดแบบ
อ่า เพราะมันข้างนี้มันทรุดไง
ใช่ค่ะก็จะไปหาพี่จิ
พี่จิ
เขาเปิดร้านนวดคุณจิราภาค่ะ
โอ้พี่จินี่มือนวดอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะ
<laughs>
เออคนล่าสุดที่แกนวดยังเดินไม่ได้เลยนะฮะ
เออ <laughs>
หมายถึงว่าสบายนะฮะนอนสบายฮะ อ่า
ก็วันศุกร์ทีก็จะไปทุกอาทิตย์
อ๋อฮะ
วันนั้นไปเจอพี่จิ
ครับ
เขาก็ลงมือนวดเอง
อืม
ก็คิดอยู่แล้วล่ะว่าแกจะต้องจับเข่าก็เลยพูดให้แกฟังว่าพี่อย่านวดเข่าอย่าโดนเข่าเอานะ เพราะว่าเอาเป็นเข่าเสื่อม พี่จิเขาก็ว่าไม่น่าจะเสื่อมนะอายุแค่นี้
อืมอืม
บอกว่าคุณหมอเขาหาหมอมาแล้วค่ะว่าเขาเสื่อม
บอกมาแล้วอ่าฮะ
แกก็เลยแนะนำว่าอ้อลองไปทานตัวนี้ดู
ครับ
สีชมพูเริ่มแรกสีชมพู ด้วยความที่เรา คือว่าเราอยากหายเราปวดทรมานนะคะสีชมพูกระปุกแรกด้วยความที่เราอยาก
อืม ก่อนหน้านี้เคยลองอย่างอื่นไหม
คือว่า ไม่เคยแต่พวกยานวดเนี่ยสารพัดจะนวดเลยนะคะ
อ๋อภายนอกเราก็ลองดูนวดล็อกขาล็อกเข่าทาครีมอะไรก็ทำ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อืมอ่ะเสร็จแล้วลองสีชมพู
ก็สีชมพู พี่จีบอกให้ทานเช้าสองเย็นสอง
เช้า2 เม็ด
เราก็ได้ยินว่า
เย็น 2 เม็ด
เช้าสี่เย็นสี่เราก็อัดเต็มที่เลยเช้าสี่เย็นสี่
อ๋อหูฝาดไป
ใช่
ว่าเป็นเช้าสี่เย็นสี่
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงก็ทานตามนั้น
ก็ทานตอนนั้นจนหมดกระปุกแรก
กระปุกแรกมันประมาณ50
ประมาณ
เม็ด
ใช่
50 เม็ดก็ใช้เวลา 10 กว่าวันเอง
60 เมตร
ใช่ค่ะก็
อ่าฮะ
60เมตร
กลับไปหาแกอีก
6 วัน
แกก็ถามว่าทานยังไงทำไมหมดไวจัง
7 วัน
ก็บอกก็พี่บอกให้ทานเช้าสี่เย็นสี่อ้อก็อัดเต็มที่ไปเลย
อืมอืม
ก็เลยแกบอกงั้นลดลดลดละกัน ก็เลยเพิ่มสีเขียวค่ะเพิ่มสีเขียวกับ
ครับ
สีชมพูคนนี้กินคู่กัน
กินคู่กัน
ค่ะเช้าเช้าเขียวเย็นชมพูอย่างละสองค่ะ
อ่าฮะ ไอตอนกิน4 เม็ดเนี่ยมันเห็นอะไรไหมรู้สึกอะไรไหม
ดีขึ้น ยืนนานขึ้น ยืนได้นานไม่ปวด
กี่วันภายในกี่วันถึงรู้สึกเลยฮะ
ภายในประมาณ5 วันค่ะ5 วันเรารู้สึกว่าไม่ล้าแล้ว
อืม
ไม่รู้สึก
เพราะคุณอ้อกินก็คือ10 วันประมาณขวดแรก
ค่ะค่ะ
ถูกไหมขวดแรกนี่ใช้เวลา10
ค่ะ
วันหมดแต่ว่า5 วันแรก วันที่ห้า
รู้สึกดีขึ้น
รู้สึก ได้เลยเหรอฮะ
รู้สึกว่าเราไม่ต้องกังวลแล้วไม่ต้องกังวลกับเรื่องเข่าเข่าเราไม่ปวดแล้ว
อืม
ยืนได้นานขึ้นแบบไม่ต้องมานั่งปวดเข่าไว้อะไรอย่างเงี้ย
พักเออ
ใช่ค่ะ
อือฮะ ตอนเนี้ยกลับไปหาหมออีกทีไหมฮะ
ตอนนี้ ที่รู้ว่าตัวเองปกติคือย้ายโรงพยาบาล
อืม
ตอนแรกรักษาเอกชนค่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยย้ายไปโรงพยาบาล ก็คุณหมอก็ เริ่มต้นใหม่ เราบอกว่าเราปวดเข่า
อ่า
คุณหมอก็เลยเริ่มต้นใหม่คือเขาก็ตรวจธรรมดานะคะก็คือจับขาเรายกขึ้นยกลง
เอ็กซเรย์อ่า
ยังค่ะครั้งแรกยังที่โรงพยาบาลใหม่
อ๋อไปตรวจตรวจดูทั่วไปก่อน
ค่ะก็บอกว่ามีเข่าเสื่อมนิดหน่อยเขาก็ใช้คำว่านิดหน่อยเราก็ยังไม่ได้พูดอะไรว่านิดเรายังไม่ได้บอกว่าโรงพยาบาลเราใช่
เคยไปหาอีกที่หนึ่งอีกที่บอกว่าเขาเสื่อมมากหมดแล้ว
ใช่ ค่ะ
เออ
ก็ตอนก่อนย้ายโรงพยาบาลก็กินบีมประมาณ2 เดือน
อ๋อ
2 เดือนแล้วถึงย้ายโรงพยาบาล
อ่าฮะ ไอสูตรเช้าชมพูเออเออเช้าเขียวหรือเช้าชมพู
ใช่ เช้าเขียวค่ะเย็นชมพู
เช้าเขียวเย็นชมพู 2 เดือนอ่าฮะ
ค่ะ ก็คุณหมอบอกว่ามีเข่าเสื่อมนิดหน่อย
อืม
ก็ให้ยา ข้อเข่าอักเสบมาทาน
อือฮึ
กับคลายเส้น
อืม
ก็ทานกับคุณหมอก็ได้ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะคุณหมออีกนัดอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็กลับไปหาก็ คุณหมอบอกว่า คราวนี้ผมจะให้ยาคุณประมาณเดือนหนึ่งนะแล้วค่อยมาดูใหม่ถ้าไม่ปวดไม่ต้องมาแล้วก็ว่าคุณหมอหายแล้วเหรอคะ
คือยืดระยะออกไป
ใช่
เราก็รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นตอนนี้เราไม่ปวดแล้ว
อ่าฮะ
เรายืนได้ไม่ต้องกังวลกับเขาแล้วว่า เราไม่เคยบ่นเลยว่าเขาปวดเหมือนลืมไปเลยหายไปเลย
อืม อันนี้คนรอบข้างบอกด้วยไหม
คือว่าแต่ก่อนเราจะเดินแบบต้องกระเพกกระเพกใช่ไหมคะ
เออ
เดินปกติ ไอ้ผ้ารัดเข่าไม่ต้องใช้ทิ้งไปเลย
นั่งแล้วลุกยืนอย่างนี้ได้ปกติไหมฮะ
ปกติค่ะแต่ว่าเรายังไม่กล้านั่งขัดสมาธิกับคุกเข่า
อ๋ออ่าฮะอาจารย์ครับ ผลมันทำอะไรทำไมปฏิกิริยามันถึง
ครับ
ค่อนข้างจะ ผมรู้สึกว่ารวดเร็วนะฮะ
ไม่ได้แปลกใจ ถ้าคุณต้นจะจำคุณสุรพลได้
อืม ครับ
คุณสุรพลที่บอกเดินแทบไม่ได้
ที่สมัยก่อนเนี่ยจะนั่งไขว่ห้างแกจะต้องยกขาเก้าอี้อะขึ้น
ครับแล้วก็มาฟังการบรรยายของคุณสันติเภสัชกรสันติ
ครับ
วันที่16นะครับวันที่16เขาเดินแทบจะไม่ได้นะเดินกระเพกเข้ามา
อืม
แล้วกลับไปเขาก็กิน4แคปซูล4แคปซูล4แคปซูลที่บอกว่าไม่ใช่หวยนะ
ครับ
ใครอยากหายผมก็กิน4 4 4นะครับ
อืม
เขากินอยู่วันที่16แล้ววันอาทิตย์ที่20เขาก็มาเดิน show off ให้ดู
ครับ
นะครับนั่นก็คือกิน4เม็ด3รอบ นะแล้วก็เราก็เป็นครั้งแรกที่เราบอกว่าโอ้โห กิน4เม็ด12เม็ดมันก็ปกติธรรมดาแล้วก็หายเร็วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่บอกว่ากิน4เม็ด
ครับ
โดยการฟังผิดเนี่ย
อืม
มันก็เป็นข้อดี
กลายเป็นข้อดีไปซะ
กลายเป็นข้อดีครับก็คือทำให้หายเร็วขึ้น
ครับ
ทำไมหายเร็วขึ้นคืออาการอักเสบมันลดนะครับ เราไม่เคยมีข้อมูลหรอกว่ากิน4เม็ด2รอบต่อวันนี่นะครับ
อืม
แล้วมันจะเป็นอย่างไรแต่ที่เรามีก็คือกิน4เม็ดต่อวัน แล้วเป็นเวลา15วัน
ครับ
นะมันก็จะมีการลดการอักเสบลงชัดเจนมากๆนะครับคนที่กินแป้งถ้าหากเราไปเปรียบเทียบแล้วเนี่ยกับคนที่กินแคปซูลของเราเนี่ยจะมีTNF alpha ลดลงไปเกือบจะติดดินเลย
อืม อืม
แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบปวดมากที่สุดนะลดลงไปเหลือ
ครับ
10% เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ได้กิน
อือฮึ ครับ
แล้วก็ interleukin 6นะฮะก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับ
interleukin 17 ก็น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลือกเลยว่านอกจากอาการอักเสบจะลดลง
อ่าฮะ
นะครับนี่คือกิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วัน แล้วกิน8แคปซูลมัน
มันจะยิ่งยังไงบ้าง
จะยิ่งเป็นยังไงครับทีนี้จากนั้นไป
อ่า
อาการอักเสบมันก็เกือบหมดละ
ครับ
นะครับเรากินมากินสีเขียวจริงๆมันอาจจะเรียงเร็วไป กินสีเขียวมันก็จะสร้างมวลกระดูก ผมต่อไปนิดหนึ่งว่ากรณีของคุณสุรพลน่ะที่เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเข่าแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วเขาก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลย3 ปีแล้วสาเหตุก็เพราะว่าไอ้สิ่งที่ใส่ไปในแคปซูลสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบวบกเนี่ย
อืม
มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกรวมทั้งมวลกระดูกอ่อนด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากระดูกมันกำลังขัดกันอยู่2ท่อนเนื่องจากว่ามวลกระดูกอ่อนกระดูกอ่อนมันหายไป
อืม
มันก็คงจะมีการพยายามที่จะสร้างขึ้นมาแล้วล่ะเพราะในการขัดกันมันก็ไม่รุนแรงมันก็อาการมันก็จะไม่เจ็บ
ครับ
นะครับแล้วมันก็จะสร้างขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเรากินต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมก็อยากจะบอกว่า
อืม ช่วยกัน
ใช้ของเราต่อไปเรื่อยๆอาการคงจะเป็นปกติอย่างรวดเร็วได้แน่ๆนะครับ
คือสิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือจะต้องไปเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่ง
เอ็กซเรย์แล้วค่ะ
สองครั้งเหรอฮะ
สองครั้งที่โรงพยาบาลใหม่เนี่ยเอ็กซเรย์แล้วหลังจากคุณหมอบอกว่าอีกเดือนผมจะให้ยาคุณทานเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งแล้วกลับมาดูใหม่
แล้วผมจะนัดต่อแต่ถ้าไม่ปวดคุณไม่ต้องมา
อืม
เราก็เลยถามว่าคุณหมอแล้วหายแล้วเหรอ หมอบอกก็ปกติดีแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ไม่
ก็เลยเล่าให้คุณหมอย้อนกลับไปว่าคุณหมอเอ็กซเรย์หน่อยไหมคะเพราะว่า
อืม อยากรู้
เราอยากรู้เพราะว่าเรารักษาที่เดิมเนี่ย
อ่าฮะ
คือว่าฟิล์มเอ็กซเรย์เราตกใจมากคือว่า
อืม
ท่านก็บอกว่าทำไมไม่เล่าให้ท่านฟังตั้งแต่แรกตั้งแต่ครั้งแรก
อ๋ออ่าฮะ แต่สุดท้ายแล้วตอนเนี้ย
ก็ไปเอ็กซเรย์ดู
อืม
คือสองข้างปกติเหมือนกัน
ท่านก็ไม่ได้บอกอะไรว่ามีอะไรผิดปกติ
ท่านก็บอกว่า คุณปกติดีนะ
อืม เอ้าก็เอานะผมก็ไม่เห็นเหมือนกันว่าคุณหมอวินิจฉัยยังไง แต่คือพูดก็พูดไม่ใช่ว่ากรณีคุณอ้อผมเองกับตัวเองผมก็เจอฮะ <laughs> ผมก็มีอาการคล้ายๆคุณอ้อนี่แหละแต่ว่าเอานะเดี๋ยวเราเล่ากันฟังรอบนอกนะ ขอบคุณมากครับคุณอ้อครับ
Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจากออบริชบิมไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติ